เนี่ย กระติบข้าวเนี่ย สวยเลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่นเริ่มขึ้นโครงแล้วนะ อ๋อ กำลังเริ่มงามแล้วนะครับ นั่นนะ นั่นนะ เออ นั่นนะ เริ่มเป็นแล้ว อีหล่าหันหน้ามาทางพี่ไหม ให้ลุงได้เห็น เออ อย่าสิไปอาย ลุงสิถ่ายเด้อ เออ เก่ง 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 เก่งลูกเนี่ย เออ เริ่มเป็นลายแล้วนะครับ เริ่มแล้ว แผนกโน้นคือแผนกจักตอก แม่นบ่ <laughs> เนี่ย เออ เดี๋ยวสามสาวเนี่ย อันนี้เป็นแคมป์นะครับ เก็บใบพัด เก็บอุปกรณ์นะฮะ ก็เหลือไม่กี่ใบแล้วนะฮะเนี่ย ของมอนซูนวินด์ฟาร์มนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ผมมาตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นโรงงานมันสำปะหลัง <laughs> ประเด็นเรื่อง YouTube เนี่ยนะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าช่องในตำนานคนติดตามเป็นล้านเนี่ย ตอนนี้คนดูหลักพันก็มี หลักหมื่นก็มี ล้มหายตายจากก็เยอะนะครับ อันนี้คือวัฏจักรของ YouTube นะครับ คุณเห็นแบบ โอ้ย ช่องนี้ขึ้นมาคนดูหลักหลายแสนนั่นนี่โน่นนะฮะ ก็ YouTube มันดันหน้าใหม่ๆ นะครับ คนไม่เคยทำ YouTube ไม่รู้หรอก คุณลองมาดูช่องเก่าๆ ดูสิที่เคยทำอ่ะ แต่ก่อนอ่ะ บางทีเปิดคลิปมาคนดูหลัก 300,000 400,000 500,000 เยอะแยะ ทุกวันนี้มิดไซม้อยไม่มีนะ ต้องไปขายของหากินก็มีนะครับ นี่คือวัฏจักรของยูทูบเบอร์นะครับ เอกคนเดินทางก็แนวเดียวกันนั่นแหละครับ ก็ทำไงอะ YouTube มันไม่ดันนะครับ ผมพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเปรียบเทียบนั่นนี่โน่นนะครับ คุณไม่ทำ YouTube คุณไม่รู้หรอก มันไม่ได้หมายว่าคุณเว้าลาวอีสานแล้วยอดวิวมันจะสูงกว่าผมนะฮะ ไม่งั้นมันก็คงจะแบบมีคนแบบทำแบบเว้าลาวกัน คนก็ดูกันเยอะแยะสิ มันมีกี่ร้อยกี่พันช่องล่ะครับ เออ <laughs> แหม เหมือนเด็กเลยนะฮะ คุณไม่ต้องพูดหรอกครับ ไม่ต้องพูดถึงรายได้นะ เอาคนที่ทำเนี่ยครับ เว้าลาวจ้อยๆ เนี่ย ถ้าให้มันรายได้ 1 ใน 10 ของผมนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ บอกให้รู้ไว้เลยนะฮะ ไอ้ยอดวิวไม่เยอะเท่าผมเนี่ย ของผมไม่เยอะเนี่ยนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ โอ้ มืดฟ้ามัวดินไปตรงโน้นนะครับ นี่บ้านดากลานนะครับ บ้านสุดท้ายแล้วนะครับ ก็บ่นให้ฟังนะครับ บางทีก็เจอเม้นต์แบบพวก แหม อยากให้มันมาทำเองจังเลย ถ้าคุณแน่จริงคุณก็มาทำเลย คุณว่าคิดว่าเว้าลาวแล้วคนจะติดตามเยอะนะครับ <laughs> นั่นแหละ มีคนพูดอย่างนี้เยอะนะครับ บอกว่าเว้าลาวสิ คนจะได้ติดตามเยอะ โอ้ มันมีคนเว้าลาวอยู่เป็นร้อยช่อง คุณก็ดูสิฮะ ไม่งั้นป่านนี้มันคงจะพากันรวยเละแล้วล่ะ แต่ช่องที่เคยดังๆ นี่ก็คนดูน้อยนะครับ มันเป็นเรื่องของยูทูบ ระบบอัลกอริทึมของมันนะครับ เอา ตายแล้ว ผมต้องหยุดก่อนแล้วครับเนี่ย ไม่ไปต่อแล้ว ฝนข้างหน้าครับ แหม เวรกรรมเลยฝนครับ ถอยก่อนครับ หลบตั้งหลักก่อนครับ น่าจะแรงด้วยนะฮะ บ้านดากลานนะครับ เดี๋ยว มันมีที่หลบอยู่เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย บ้านนี้ก็บ้านชนเผ่าเตรียงนะครับ ผมมาครั้งแรกที่ผมมา เขาจัดงานแต่งงานชนเผ่าเตรียงนะ อยู่ที่นี่อยู่นะครับ ผู้หญิงก็จะพากันสูบบ้องนะ บ้องใหญ่นะ แต่ช่วงนี้ไม่เห็นนะ ช่วงนี้เขาไปไร่ไปสวนกันนะครับ เงียบนะฮะ อย่างบ้านฝั่งตรงข้ามนี่ก็บ้านน้องโอ๊กนะครับ มันก็ไม่น่าจะมีคนอยู่นะครับ เงียบ แต่ทางโน้นนี่คือฟ้าแจ้งมากนะครับ แต่มาครึ้มตรงแถวๆ นี้ แล้วก็ตรงทางลงนี่แหละครับ ฝนแล้วครับนั่นนะ ตรงภูวัวเนี่ยนะครับ อันตรายด้วยนะครับ เพราะว่าทางมันลื่นเนี่ย ถ้าฝนตกมันมองไม่เห็นนะฮะ ผมสายตายิ่งไม่ดีอยู่ ก็เลยหลบดีกว่านะครับ เงียบๆ หน่อยนะฮะเนี่ย เอาขนมมาแจกเด็กนะ ไม่ ฝนมันก็เม็ดลง แต่ลงเม็ดนะฮะ แต่ว่าไม่ได้แรงอะไร เบาๆ สาวน้อยมา ให้ขนมสาวน้อย <laughs> ก็ลงมาจากดากจึงก็มาไกลพอสมควรนะครับ สังเกตเห็นว่ามัน โอ้โห ขึ้นมามันชันพอสมควรนะฮะเนี่ย แล้วยังลงไปต่ออีกเรื่อยๆ นะฮะ เพราะว่าดากจึงนี่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลโน่นแหละครับ 1,300 เมตรประมาณนี้นะฮะ 1,200 1,300 เมตรนะครับ ก็ลงไปอีกนะครับ ก็จะเข้าสู่เขตเมืองละมาม หมู่บ้านแรกก็คือบ้านปะออนะครับ ระหว่างทางก็ถนนก็เพพังนะครับ เพราะว่าเขาสร้างอันนี้แหละครับ สร้าง <laughs> รถบรรทุกมันเยอะไง สร้างโรงงานไฟฟ้าพลังงานลมนี่แหละครับ แล้วก็สายส่งนี่เขาก็ทำระโยงระยางเลยนะฮะเนี่ย นี่ก็จะถึงบ้านปะออแล้วนะครับ บ้านแรกของเมืองละมามนะครับ เมืองละมามแขวงเซกอง เป็นเมืองเอกของเซกองนะครับ แต่มันก็ยังอยู่สูงอยู่นะ น่าจะอยู่ห่างจากตัวเซกองนี่ 40 หลักได้นะ ห่างจากบ้านดักลานนี่น่าจะสัก 10 หลักประมาณนี้นะครับ ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นภูเขาสูงไง แต่ทีนี้ก็สบายแล้ว ทางไม่ได้เพพังนะครับ ก็ยิงยาวได้สบาย เป็นหมู่บ้านเล็กๆ นะครับ บ้านปะออ นี่นะครับ บ้านปะออ ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ คือชื่อบ้านนามเมืองมันเป็นชื่อของชนเผ่านะครับ ดังนั้นก็บางทีมันก็เราก็ไม่รู้นะครับ ของที่ลาวจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ บังเอิญเจอบ้านน้อยกลางหุบเขานะครับ แล้วเขาสานกระติบข้าวขายนะ กระติบข้าวงามๆ ครับ นี่ โอ้ มีจานดาวเทียมพร้อมเด้อ นี่นะฮะ กระติบข้าวนี่สวยนะฮะเนี่ย เหมือนกับเพิ่นจะสานเองนะฮะเนี่ย นะ วางไว้ห้อยไว้ขายหน้าเฮือนนะครับ เนี่ย กระติบข้าวเนี่ย สวยเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับ นี่ ไอ้บ่าวน้อยนี่ก็จักตอก สาวน้อยนี่สาน เพิ่นว่าสานเองกับมือได้เพิ่นว่านะ เก่งลูก เออ นี่ นี่นะครับ ขึ้น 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 โอ้ นี่กำลังขึ้น โอ้ นางน้อยเนี่ย นั่นก็กำลังขึ้นเด้ ทำเองสานเองได้กระติบ เอาเฮ็ดไปลูก เฮ็ดไป ไอ้นี่ก็หวงเจ้าของเนี่ย ไอ้หมาตัวนี้มันหวงเจ้าของ ไม้ที่ทำนี่คือไม้เฮี้ยนะฮะเนี่ย แต่ว่าทางนี้เขาเอิ้นว่าไม้หยังเกาะ?
ลาว
ไม้ลาว อันนี้แต่ว่าจริงๆ คือไม้เฮี้ยนั่นแหละครับ ไม่ใช่จักตอก
ภาษาชนเผ่า
ภาษาชนเผ่าเรียกว่าไม้ลาวนะ แต่อันนี้คือไม้เฮี้ยนะครับ
เว้าภาษาลาวไม้เฮี้ย
แม่น ไม้เฮี้ย นี่เพิ่นอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่ามีไฟนะ มีไฟโซลาร์เซลล์อยู่หลังคาบ้าน เฮือนหลังเดียวสองหลัง โอ้ สองหลัง อยู่กันสองหลังนี่บ่ สองสามหลังเนาะ พุ้นพร้อม อยู่กลางป่าจริงๆ เลยนะครับเนี่ย แล้วก็นี่มันหมู หมูอ้วน นี่นะครับ เพิ่นเริ่มขึ้นโครงแล้วนะ อ๋อ กำลังเริ่มงามแล้วนะฮะ นั่นนะ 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 เริ่มเป็นแล้ว อีหล่าหันหน้ามาทางพี้แหม ให้ลุงได้เห็น อย่าสิไปอาย ลุงสิถ่ายเด้อ เก่ง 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 เก่งลูกนี่ เริ่มเป็นลายแล้วนะครับ เริ่มแล้ว แผนกโน้นคือแผนกจักตอก แม่นบ่ บ่าวน้อยส่ำนี้จักปีเจ้าหะ ได้จักปีแล้ว 12 13 ได้บ่? บ่จื่อติ อีนางนี่ได้เท่าใด? อันนั้น 7 ปี อันนี้จักปีนี่? บ่ฮู้เนาะ สัก 10 นี่ล่ะติ
ลูกเฮานี่แต่ 8 ปี
8 ปี อันนี้เด้
ตอนนั้นเฮาสิบ่ฮู้ ลูกน้องเฮา
ลูกน้องติ หลานติ หลานเจ้าติ โอ้
ข้อยสิบ่ฮู้นะ
ยังเด็กอยู่นะ
เฮาบ่อยู่นำกันนะ แต่อยู่นำกันแต่ปีนี้ 2 ปี 3 ปีนี่
ไอ้หมาน้อยมันหวง มันหวงเจ้าของเนี่ย หวงผู้สาวน้อยเนี่ย <laughs> ให้มันไปแล้วครับ ทีนี้จะได้ถ่ายคลิปให้มันดี เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ได้ 8 ปีเพิ่นว่านี่ สาวน้อยนี่ 8 ปีเพิ่นว่า อันนี้ก็สิราวๆ เดียวกันนี่เนาะ 8 9 ปีนี่แหละเนาะ ส่ำๆ กันนี่เนาะ ส่ำๆ เดียวเนาะ เริ่มเป็นลายแล้วนะฮะ เขาสานเองนะ สานติบข้าวเองเนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะให้โชว์ให้เห็นเนาะครับว่าเพิ่นสานได้นะครับ นี่นะ สานเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็น นี่กำลังเริ่มเป็นลายแล้วเนี่ย แต่นี่จะช้าหน่อยนะครับ <laughs> แต่ทางหัวพันนี่คือจะใส่ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลย สานไวมาก แต่ไม้นั้นมันน่าจะเป็นไม้อ่อนแบบนี้นะ อันนี้จะช้าๆ หน่อย แต่มันจะสวยนะครับ ออกมาเป็นติบข้าวแล้วจะสวย นี่สานนะ ฝีมือลูกเองบ่ สานนะ ฮะ คือเก่งแท้นี่บ่ โอโซดู มาลุงเบิ่งดู นี่นะครับ คือผลงานของนางน้อยนี่นะครับ สาน เพิ่นว่าเพิ่นสานเองเนี่ย ขายเท่าไหร่นี่ ฮะ 60 60 เลย บ่แพงนะครับ 60 ไม่ถึง 100 บาทนะครับ เออ ฝีมือเด็กน้อยเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวเอานี่ก่อน จะถือไว้ดู ให้ลุงก่อน วางไว้ก่อน เอามาเบิ่งใหม่ นี่นะครับ ติด โอ้ 60 พันนะครับ ประมาณ 80 กว่าบาทนะครับ เนี่ย ฝีมือเด็กน้อยเนี่ย แต่ว่า 2-3 วันจังสิได้เนาะ 2-3 มื้อจังสิได้เนาะ ลูกสานจักมื้อจังสิได้ส่ำนี่นะ
สองมื้อ
สองมื้อติ
สองมื้อได้แต่หน่วยเดียว
สองมื้อได้หน่วยหนึ่งเนาะ ต่อคนแม่นบ่ ก็เป็นอาชีพได้นะครับเนี่ย บ่าวน้อยก็จักตอกนะ สาวน้อยนี่ก็สานนะครับ แล้วอันเขาลูบนี่เจ้าเป็นคนเข้า
เออ เฮานี่แหละเป็นเจ้า
พ่อเป็นคนเข้านะครับ เข้ากระติบเนี่ย แต่ว่าสานนี่คือลูก แบ่งหน้าที่กันทำ แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดเนาะ นะฮะ อย่างน้อยก็ให้เห็นว่านี่เด็กมีความสามารถในการทำนะครับ เออ เนี่ย เด็กลาวในชนบทก็ต้องรู้จักช่วยพ่อแม่ทำงาน ช่วยพ่อแม่หาเงินตั้งแต่เด็กนะ เนาะ นะ ดีแล้วลูก ดีแล้ว อ่ะ ยิ้มให้แน่ ยิ้มใส่กล้องดู ชื่อหยังก่อน ลุงถามชื่อหยังก่อน ชื่อหยังแน่ นางหยัง
แปะ
เว้ามาดู ชื่อหยังเกาะ
แปะ
แปะบ่ แล้วนี่เด้
แปะ
ชื่อหยัง
แปะ
<laughs> บักหล้าเด้ ชื่อหยัง
โช
เออ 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 ยังอายอยู่นะ เด็กยังขี้อายนะครับ เจอกล้องเนี่ย <laughs> เออ ก่อน อ่ะ เอาละ เอาขนม เนี่ย เออ เดี๋ยว สามสาวเนี่ย มา เออ ได้ขนมพร้อมฮะ ได้ขนมแล้วได้หยังอีก เออ รางวัลคนเก่ง <laughs> เออ ก็เหมือนกับบ้านนี้แหละครับ ที่บ่าวแม็กชอบเอาของมาแจกฮะ <laughs> ก็จะนี่นะครับ จริงๆ ผมไม่ค่อยอยากจะถ่ายตอนที่ให้เงินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบางคนหลายๆ คนไม่เข้าใจนะครับ ว่าเวลาทำคลิปไปถ่ายทำรายการเนี่ย ชอบจะมาบอกว่าให้เงินเขาแน่ บางคนก็บอกว่าชอบมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆ เนี่ย โอ้ ไม่ใช่ให้ธรรมดาครับ ให้เยอะด้วยนะฮะ อย่างทำนั่นทำนี่หน่อยเดียวก็ได้ 20 พัน 40 พันนะฮะ ให้เด็กให้รางวัล เขาสานให้ดูก็ให้รางวัลอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่ชอบถ่ายตอนให้เงินนะฮะ บอกตรงๆ นะครับ ดังนั้นคนบางทีก็ไม่เข้าใจนะฮะ หาว่าเราแบบมาถ่ายฟรีนะ สวยดีนะครับ ฝีมือของเด็กน้อยนะครับ ให้ขนมกินดีใจใหญ่เลยนะครับ เดินทางต่อครับ ลงมาข้างล่างนี่คนละโลกเลยกับดักจึงนะฮะ <laughs> มันจะร้อนหน่อยนะครับ ละมาม อันนี้เป็นแคมป์นะครับ เก็บใบพัดเก็บอุปกรณ์นะฮะ ก็เหลือไม่กี่ใบแล้วนะฮะเนี่ย ของมอนซุนวินฟาร์มนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ผมมาตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นโรงงานมันสำปะหลัง <laughs> ที่ไหนได้นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ เมืองละมาม คือผมไม่ได้มาแบบรวดเดียวนะครับ แวะพักหลบฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จอดถ่ายคลิปนะครับ คือกะให้มาถึงเย็นๆ นะฮะ จะได้กินข้าวแล้วก็เข้านอนเลย เข้าที่พักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดินทางไปดักจึงคราวนี้นี่ เริ่มออกไปนอกๆ พอสมควรนะครับ เห็นอะไรเยอะดีนะฮะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาหน้าหนาวบ้างนะครับ เบื่อตากฝนละ เดี๋ยวจะมารับลมหนาวที่ดักจึงบ้างว่าจะหนาวขนาดไหน เห็นเขาบอกว่าหนาวมาก ลองดูว่ามันจะหนาวสะท้าน หนาวสั่นสะเทือนหรือเปล่านะครับ พอมาถึง พอมาก็มาบ่อยนะครับ เซกองนี่นะครับ ก็เป็นแขวงหนึ่งที่สวยงามนะครับ ขัวมิตรภาพลาวญี่ปุ่น ขัวเซกอง เซกองก็ไหลมาจากโน่นแหละครับ เมืองกะลึมนั่นแหละครับ ชายแดนเวียดนาม ลาวเวียดนามนะครับ แล้วก็ไหลลงแม่น้ำโขงนะครับ ไหลผ่านมาเซกอง อัตตปือ แล้วก็สตรึงเตรง ลงแม่น้ำโขงที่ประเทศกัมพูชานะครับ สตรึงเตรงนะครับ พวกนี้เขาทำอะไรเนี่ย เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า หรือว่าเอาของมาขาย อ๋อ ของมาขายครับ ขายของ เห็ด เอาเห็ดมาขายครับ โอ้ ยามแลงๆ ขัวนี่มันได้ฟีลดีจริงๆ นะครับเนี่ย เซกอง กอง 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 ขัวมิตรภาพลาวญี่ปุ่น แขวงเซกอง กอง กอง